สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OH Life Vlog นะคะ Vlog วันนี้เป็น Vlog เกี่ยวกับป้อมโรมันโบราณที่อยู่ใกล้บ้านเราอะค่ะ ชื่อ Chester Fort นะคะ นี่ก็คือหน้าตาของป้อม Chester Fort เมื่อตอนที่สมบูรณ์อยู่เนาะก็นักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์เขาก็คาดการณ์ว่า layout น่าจะเป็นแบบนี้จากการที่เขาขุดซากปรักหักพังอะเนาะอย่างที่เราทราบกันดีอะเนาะว่าโรมันล่มสลายเนาะพอโรมันล่มสลายเขาก็อพยพออกจากอังกฤษไปหมดเลย พวกป้อมปราการต่างๆ หรือว่าซากกำแพงเฮเดียนวอลก็ถูกทิ้งร้างเอาไว้ แล้วก็ชาวบงชาวบ้านก็เริ่มเอาหินนะคะ จากกำแพงอะค่ะไปสร้างบ้านตัวเอง เพื่อนๆเห็นสะพานข้ามแม่น้ำไทม์อยู่ซ้ายมือไหมคะ ต่อหม้อของสะพานนี้ก็ถูกรื้อเอาไปสร้างโบสถ์ในเมืองเฮกแฮมค่ะเพื่อนๆ และในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะคะ ที่ดินแห่งนี้ก็ถูกซื้อโดยเนธาเนียลเคลตันนะคะ พอเขาซื้อปุ๊บเขาก็ปรับสภาพปรับหน้าดิน แล้วก็ทำเป็นสวนเป็น garden นะคะเพื่อนๆ คนสมัยโบราณเขาไม่เห็นคุณค่าหรอกว่ามันต้องเก็บอนุรักษ์ของเก่าไว้อะเนาะเขาก็ถมหมดเลย แล้วก็ทำเป็น garden เป็นสวน จนในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ค่ะ ก็ตกเป็นมรดกให้กับท่านจอห์นเคลตันค่ะเพราะท่านจอห์นเคลตันเขาก็เท่าที่โอจำได้นะไม่ถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อนๆ โอไม่ใช่นักโบราณคดีหรือว่าเคร่งเครียดในประวัติศาสตร์นะ เท่าที่โอจำได้ก็คือเหมือนเขาแบบจ้างจ้างให้คนมาขุดท่อค่ะ เพื่อจะระบายน้ำลงไปที่แม่น้ำปรากฏว่าเขาก็ขุดเจอซากปรักหักพังของโรมันใต้ที่ดินเขาเนี่ยค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะเก็บอนุรักษ์ แล้วก็ให้คนรุ่นหลังดู เขาก็เริ่มขุดเจอข้าวของเจอนู่นนั่นนี่เยอะ เขาก็เก็บเป็นผลิตผลิตเป็นพิพิธภัณฑ์ แล้วก็เก็บสะสมของเก่าที่เขาขุดเจอนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เริ่มขุดเริ่มทำแล้วเขาก็เริ่มสนใจในกำแพงเฮเดียนวอลแล้วเขาก็เริ่มไปไล่ซื้อที่ดินที่มีกำแพงเฮเดียนวอลค่ะเพื่อนๆ จากเริ่มจาก Chester Fort ก็คือบริเวณที่ดินเขาเนี่ยไล่ซื้อขึ้นไป รู้สึกว่าจะประมาณ ยี่สิบ ไมล์ค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยยังเห็นซากของกำแพงเฮเดียนวอลแล้วก็ไม่ได้ถูกทำลายค่ะเพื่อนๆ This is where the Roman people naked and shower, I mean bath, swimming in the the sauna.
Yes. This, this says have a good bath.
<laughs> นี่นะคะ ท่านจอห์นเคลตันขุดมาค้นพบตรงนี้ ก็คือเป็นที่ชาวโรมันอาบน้ำเนาะ แล้วเขาขุดไปเขาเจอเจอโครงกระดูกของผู้ของมนุษย์นะคะ สามสิบสามโครงกระดูก ถูกฝังอยู่ใน Most South Easterly Room ต้องไปดูว่าอยู่ตรงไหน Most South Easterly Room ใน room แถวเนี้ยแหละเขาขุดพบ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน ทำอะไร และทำไมถึงถูกฝังไว้อยู่ที่นี่นะเพื่อนๆ สามสิบสามโครงกระดูก เดี๋ยวเราไปดูกันห้องไหน อยู่ในห้องนี้นะคะเพื่อนๆ ในห้องนี้ที่เขาเจอ เห็นดินข้างบนนั้นไหมคะ เมื่อก่อนนี้มันเป็นดินปิดตรงนี้มาหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เขาค้นพบเพราะว่าเขาจะขุดท่อปล่อยน้ำทิ้งลงน้ำอะเนาะ ก็เลยค้นพบค่ะเพื่อนๆ คิดดูดิว่าดินมันถมไปหมดเลย นักโบราณคดีก็เก่งเนาะ เห็นแค่ซากอันนี้ รู้ได้ไงว่า floor plan มันเป็นยังไงเนี่ยเพื่อนๆทางเข้า เมื่อกี้นี้เราไปตรงนี้ที่มันเป็นป้อมสองป้อมแล้วมีกำแพง Hadrian Wall เนาะ และอันนี้ที่เราไปเมื่อกี้โรงอาบน้ำที่เราไปยืนดูแล้วก็มันจะเป็นเคยเป็นสะพานมาก่อน แล้วเรามองข้ามฝั่งไปก็จะเห็นกำแพง Hadrian Wall เก่งมากเลยอะแต่โอเห็นร่องรอย foundation นะตรงนี้ชัดเลย เป็นป้อมสองป้อมแล้วเป็นกำแพง นี่ Hadrian Wall ทางนี้ฝั่งทางนี้สกอตแลนด์ใช่ไหมฮิว อันนี้อังกฤษใช่ไหม
Yep. Yeah.
อืม ถ้าข้าศึกมาก็ต้องมาตีตรงนี้ ตีใช่ไหม if if the enemy come have to battle here and then get in.
Yes.
อืม เหมือนในหนังอะมีป้อมนี่คือคือเขาเรียกว่า Roman fort ก็คือเป็นป้อมปราการโรมัน นี่เขาก็จะขุดเป็นหย่อมๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าทั้งหมดเนี้ยคงมีโบราณวัตถุอะไรเยอะค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันใช้เงินเยอะในการขุดค่ะ อันนี้เป็นฐานป้อมปราการ ทาง South East Angle Tower South East ก็คือตะวันตก ตะวันออกเฉียงใต้ อืม เขาก็คงขุดขุดขุดอย่างนี้ แล้วเขาก็คง work out เป็น floor plan เป็นรายได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไงเนาะ เก่งมากเลยนักโบราณคดีเนี่ย ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ บริเวณป้อม ที่มองไปก็จะเป็นบ้านคนเนาะ เขาเรียกว่าเป็น Civilian on the Frontier ก็คือเป็นประมาณเหมือนหมู่บ้านที่อยู่แนวหน้าค่ะ แนวหน้าที่ข้าศึกจะเข้ามาได้เนาะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่แนวหน้าของชายแดน นี่ค่ะ บริเวณป้อม เดี๋ยวจะทำมุมกว้างให้ดูนะ เนี่ย บริเวณป้อมเนาะ แล้วก็มองไปนู่นก็จะเป็นหมู่บ้านคนเนาะ ท่านจอห์นเคตันเขายังไม่ได้ขุดนะคะเพื่อนๆคงคงอาจจะเสียชีวิตก่อนเลยยังไม่ได้ไปขุดอะไรเงี้ย
We I think we should buy the field and dig it up.
<laughs> Look, somebody house very rich. เนี่ยเพื่อนๆบ้านคนรวยที่อยู่ในชนบท รวยมาก บ้านหลังใหญ่ เป็นแมนชั่นเลยแหละ It's John Clayton House.
Well, it was.
Sure.
It, yes, it just says, inherited the large house visible beyond the trees. And then he, his land came up to here, and then he saw all this stuff and thought, I better find out what it is.
อืม สรุปบ้านที่โอดูเมื่อที่โอว่าเมื่อกี้เป็นบ้านของท่านจอห์นเคลตันนะคะ เขาเป็นทนายที่ประสบความสำเร็จ เขาได้รับมรดก เมื่อปีหนึ่งแปดสามสองค่ะเพื่อนๆ ปัจจุบันบ้านหลังนั้นมีเจ้าของแล้วนะคะ โอจำชื่อไม่ได้ พอดีว่าพนักงานเขาก็เมาส์มอยให้ฟังอยู่ว่าชื่อว่าอะไร เขาเมาส์มอยว่าเป็นคนที่รวยมาก แต่ว่าทำตัวแบบว่าเป็นกันเองอะไรเงี้ยค่ะ เป็นคนดีอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆ แล้วเขาก็เปิดธุรกิจทำเป็นเหมือน Holiday Let อะค่ะ คือให้เช่าในช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยค่ะ ดินเนอร์หลังจากไปดู Roman Fort มานะคะ เป็นข้าวผัดไข่ค่ะ ข้าวผัดดอกกะหล่ำผัดไข่ ทานกับพริกน้ำปลาแล้วก็ slow cook นะ slow cook ใช้พริก เอ้ยใช้ซอสอะค่ะ ซุปของอินเดีย Enjoy หิว
I would like to point out this is my breakfast and my lunch and my dinner.
เอ อ
Thank you.
หิวทำ OMAD วันนี้วันที่สามละ กินแค่วันละมื้อ สวัสดีวันพุธที่ สิบหก มิถุนายนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง สี่สิบสี่ นาทีนะคะ อาหารเช้าเที่ยงของวันนี้เป็นข้าวผัดหมูค่ะ ทำมาจากดอกกะหล่ำ ทานกับพริกน้ำปลา ฮิวก็อาหารเช้าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีเห็ดให้
Back on the breakfasts again.
อืม หลังจากโอแมดมาหลายวัน
<clears throat> I was a bit hungry.
Good นี่นะคะ กุ้งแห้ง ทำเองอบเองค่ะ ซื้อกุ้งที่เขา frozen ไว้แล้วค่ะเพื่อนๆตัวเล็กๆ แล้วก็มาอบ อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศา อบประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ใส่ขวดโหลเอาไว้ค่ะ เอาไว้ทำตำไทย ตำยำมะม่วงอะไรเงี้ยค่ะ ดินเนอร์ตอนเย็นวันนี้นะคะ เป็นซุกี้ยากิ ส่วนของฮิวเป็น slow cook ค่ะ slow cook เนื้อนะคะ ตอนนี้กำลังชอบดูรายการนี้นะคะ เปิดโลกทัศน์ของเรามากเลยในเรื่องของฟาร์ม ซึ่งเราไม่มีความรู้เลย กิจกรรมตอนเช้าทุกเช้าค่ะ นั่งเฝ้าแมว <laughs> นั่งดูแมว แมวก็นั่งดูเรา
Bye bye. Oh, you're not coming with me to give me snacks? No.
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงห้าสิบสี่นาทีค่ะ เรากำลังจะออกไปเป็น เป็นแมนชั่น เป็นบ้านคนรวยแห่งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ที่มีตำนานเรื่องเล่าเรื่องผีด้วยค่ะเพื่อนๆ เขาไม่ให้เข้าไปในบ้านนะคะ แต่เขาให้เดินภายในสวน เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คือบริเวณที่ดินรอบๆ Featherstone Castle นะคะเพื่อนๆ แค่มาตอนกลางวันยังรู้สึกโหวงเหวงแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> คือไม่ค่อยมีคนแล้วก็นึกว่าจะมีสวนอะไรให้เดินก็ผิดคาดนิดนึงค่ะ เอ่อ ปราสาทแห่งนี้นะคะ เป็นปราสาทที่ เอ่อ มีเจ้าของ มีเจ้าของเป็นบุคคลธรรมดาเนาะ แล้วเขาก็เปิดธุรกิจแบบว่าทำเหมือนจัดงานอีเวนต์เงี้ยค่ะ งานแต่งงาน งานเลี้ยง งานปาร์ตี้อย่างเงี้ยค่ะ จัดห้องจัดเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลูกค้ามาทีนึงก็เป็นร้อยคนนะคะ ก็จะมีเรื่องเล่า spooky spooky คือหน้าขนหัวลุกอะไรเงี้ย เพราะว่าด้วยความที่บ้านเก่าเนาะ เก่ามานานแล้วอะไรเงี้ย แล้วแถมผ่านช่วงเวลาอะไรมาเยอะ แถมบริเวณรอบนอกของบ้านที่โอกับฮิวกำลังเดินไปเนี่ย มันเคยเป็นแคมป์ที่เอาไว้ กักขังจำเลยชาวเยอรมันที่แพ้สงครามโลกครั้งที่สองอะเนาะแต่เขาก็กักขังไม่นานเพื่อนๆเขาก็ปล่อยกลับประเทศอะค่ะ แล้วก็ ก็จะมีเรื่องเล่าอะแต่ก็เป็นแค่เรื่องเล่าของเพื่อนๆไม่ใช่เรื่องจริงหรอก เนาะ ไหนๆก็ผ่านมาแถวนี้แล้วเราลองไปเช็คร้านขายของ antique ค่ะ ขายของเก่าของ มือสองกันค่ะว่าละเมืองนี้มีอะไรน่าสนใจไหม พอโอเข้ามาโอเหลือไปเห็น ตึ้งตกใจ เมนูอาหารเช้าและเที่ยงวันนี้เป็นผัดวุ้นเส้นกุ้งผัดใส่ เครื่องกะเพรานะคะ เครื่องผัดกะเพรา ซองสุดท้ายแล้วอ่ะเศร้า แล้วก็อันนี้ ของฮิวอาหารเช้าเหมือนเดิม Big Breakfast พีโอนี่กำลังบาน มีอยู่ต้นเดียวสีขาว ของขวัญจากคุณติ๋ม กลิ่นหอมอ่อนๆดีค่ะเพื่อนๆ ดอกพีโอนี่หรือดอกโบตัน อันนี้ต้นอาร์ติโชก ยังไม่รู้ว่าจะลงตรงไหน รอ รอไว้เต็มเลย นี่คือผักสลัดจากแปลงผักนะคะ ได้ต้นกล้ามาจากเคน เคนเอามาให้ อยู่ที่นี่ถ้าต้นกล้าเขาเยอะ ปลูกไม่ไหว เขาก็จะแบ่งต้นกล้าให้ค่ะผมก็เลยได้ฟรีมา ก็เลย เอามากินแก้มกับ ลาบหมูของโอค่ะเพื่อนๆ นี่คือดินเนอร์ของโอนะคะ ส่วนฮิวเป็นสเต็ก ribeye เดี๋ยวฮิวกำลังจะไปทำเอง ทำเองกินเองถูกใจฮิวเอง ตามด้วยของหวานทำง่ายๆนะคะ สตรอเบอรี่ฉีดกับวิปครีม สวัสดีวันเสาร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนะคะ นี่อาหารเช้าและเที่ยงของฮิวตอนเวลา What time is it ฮิว
eighteen minutes past one. You don't need a phone to tell you that. Have a watch, you see? This is the old-fashioned way.
กวน ตามปกติ นี่วันนี้โอทำยำวุ้นเส้น ทำ ทำไปแล้วก็นึกได้ว่า เอ้ายำวุ้นเส้นมันต้องใช้พริกสดกับกระเทียมเนี่ยตำดันใส่พริกป่นไปแล้ว เออ
Mm.
ไม่ได้ทำนานค่ะจำไม่ได้ มันเป็นรสชาติแปลกๆ กวนมาก ดอกอันนี้ หอม หอมมากเลย หอมเหมือนดอกลาตีบ้านเราเลยอะ นี้เขียนบอกว่า fragrant คือหอมนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเมื่อกี้นี่โหลองดมแล้ว หอมมากเลย โอ้วันนี้มาหากุหลาบเลื้อยนะคะเพื่อนๆ จะไปปลูกกุหลาบเลื้อยที่บ้าน แต่โอเน้นหอมค่ะ เน้นทั้งเลื้อยทั้งหอม นี้เวิ้งนี้เป็นกุหลาบเลื้อย ไม่มีพันธุ์ที่โอไปดูใน YouTube ช่องคนบ้ากุหลาบเลยอะ ไม่มีพันธุ์ที่ เขาพูดถึงเลยว่าเลี้ยงง่ายอะมีแต่พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก อุ้ยเสียงเหมือนผึ้ง สวยดีจังเลย สามต้นสิบห้าปอนด์ นี่คือดินเนอร์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ เป็น roast beef ค่ะเพื่อนๆ ผักเยอะๆ มาดูแมว แมวอยากออกจากบ้านหนึ่งอัตรา <laughs> มานั่งรออยากออกจากบ้านใช่ไหมลูก เออ
You've been out all afternoon, Tiki.
อืม พาไปนั่งชมสวนตลอดบ่ายเลย ตอนนี้ตอนตกเย็นแล้วทิกิ อยากออกอีกใช่ไหมลูก หืม wait นะ โอเค waiting นะเลยทิกิ อืม ตามด้วยของหวานนะคะ อันนี้เป็น เค้ก ginger ค่ะ เค้กขิง กับสตรอเบอรี่กับครีม อันนี้ของฮิว เป็นบราวนี่ บราวนี่กับคีโต ทานกับสตรอเบอรี่ครีม Enjoy ฮิว
Thank you, darling.